พุทธธรรมคลายทุกข์ ในเช้าของวันที่สาม มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้า ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่าน ในดินแดนความสงบสุข ในโลกทิพย์แห่งหนึ่ง ที่พระองค์ท่านทรงเมตตา ปรากฏพระวรกายอันสง่าและงดงาม สว่างเจิดจ้า เพื่อข้าพระพุทธเจ้า จะได้เฝ้าทูลถามปัญหา เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้นนั้น ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะมาทูลถามถึงปัญหา ที่เกิดขึ้นมากในสังคมทุกวันนี้ คือว่ามีคุณป้าอยู่คนหนึ่ง ลูกของเขา ถูกคนอื่นฆ่าตายนะเจ้าค่ะ คุณป้ายังคงเป็นทุกข์ เพราะเรื่องลูกอยู่ตลอด และคุณป้าก็ไม่เคยทำใจได้ มีแต่ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน และความเจ็บแค้นอยู่ในใจ มันโดยตลอด แม้ว่าเวลานั้นจะผ่านไป สองถึงสาม ปีแล้วก็ตาม คุณป้าก็ยังไม่เคยทำใจได้และลืมภาพในวันนั้นได้เลย ทั้งที่คุณป้าคนนั้น ก็พยายาม ที่จะเอาธรรมะ หรือว่าเอาการอโหสิกรรมมาข่ม แต่คุณป้า ก็ยังคงเป็นทุกข์อยู่ดี วันนี้ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา คุณป้าคนนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ เผื่อว่าคุณป้า จะได้นำเอา คำสอนสั่งของพระองค์ ไปประพฤติปฏิบัติตามเพื่อคลายทุกข์ ลูกจะให้ชื่อสมมุติ กับคุณป้าคนนี้ว่า คุณป้าวันเพ็ญ ขอพระองค์โปรดทรง เมตตาด้วยเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย ลูกนั้น จงตั้งใจฟังให้ดี แล้วนำธรรมนี้ ไปชี้ทางสว่าง ให้กับดวงจิตทั้งหลาย ผู้ที่ตก เป็นเหยื่อแห่งกองทุกข์ ของความทุกข์ ที่คล้ายคลึงกันกับป้าวันเพ็ญ และป้าวันเพ็ญเอง ก็จะได้ พบแสงสว่าง ไม่มาก ก็น้อย ไม่น้อยก็มาก ตามกำลัง การฝึกฝน ของคุณป้าวันเพ็ญเอง พระยาธรรมเอ๋ย เธอจงนำธรรมไปแสดง ดังนี้เถิดว่า วันเพ็ญเอ๋ย คนเราทุกคนนั้น เกิดมา พร้อมด้วยกรรมของตนลิขิต ทั้งกรรมเก่า กรรมใหม่ ส่งผลให้ลิขิต เป็นไปตามกรรมของตน ไม่มีใครสักคน อยู่เหนือกรรมได้ ไม่ว่าจะเป็น เราเอง ไม่ว่าจะเป็น ลูกของเรา พ่อของเรา แม่ สามี คนที่ลูกนั้นรัก หรือว่าเกลียด เราก็จะไม่สามารถ ลิขิตให้ชีวิตใคร เป็นไปตาม ความคิดความต้องการ ของตัวเราเอง แม้แต่ตัวของเราเอง ก็ยังต้องเป็นไปตาม กรรมที่ตนทำเอาไว้ ทั้งดี และไม่ดี วันเพ็ญเอ่ย ฉะนั้นลูก ก็จง ทำจิตของลูกนั้น ให้มีกำลัง ยอมรับความเป็นจริง แล้วลูกก็จะไม่เป็นทุกข์ การที่ดวงจิตดวงหนึ่ง เป็นทุกข์มาก ก็เพราะว่าเรานั้น ยังไม่รู้ความจริง ยังไม่ยอมรับความจริง เราก็เลย เป็นทุกข์มากลูกเอ๋ย จงตั้งจิตและตั้งใจ นำเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มาพิจารณา เพื่อจะได้เห็นเหตุของทุกข์ เห็นความไม่เที่ยงแท้ เห็นสิ่งที่มันโหดร้าย ทำร้ายเรา และคนที่เรารัก เห็นสิ่ง ที่มันเป็นภัย ในวัฏสงสารนี้ แล้วจงนำพา จิตของตน ให้อยู่เหนือ สิ่งเหล่านั้นเถิดลูก การที่ลูกนั้น ไม่ประพฤติปฏิบัติไม่บำเพ็ญตน ลูกจะไม่สามารถ ที่จะมองเห็นกฎแห่งกรรม ที่ชัดเจน ลูกจะไม่มีกำลังของจิต ที่จะทำให้จิตของลูกนั้น สงบลงได้ ลูกจะไม่มี กำลังของจิต ที่จะทำให้ดวงจิตของลูก ปล่อยวางได้ ความโกรธ ความยึดติด ยึดถือ ภาพในอดีต สิ่งที่ผ่านไปแล้วเหล่านั้น ก็เลยยังลุมล้อม ทำให้ลูก ลอยเป็นทุกข์อยู่ ไม่สามารถ ชนะมันได้เลย วันเพ็ญเอ๋ย จงตั้งใจ ตั้งสติให้ดี อยู่กับปัจจุบันนี้ลูก สิ่งใดที่มันผ่านไปแล้ว เราไม่อาจแก้ไข เปลี่ยนแปลงอะไรมันได้เลย ฉะนั้นอย่าเป็นทุกข์กับมันเลย อนาคต อะไรบ้างก็ไม่รู้ที่จะเกิดขึ้นกับตน และคนที่ตนรักอีกมากมาย เพราะเราทุกคนต่างอยู่ ในที่ที่ไม่ปลอดภัย มีภัย จากวัฏสงสาร มีภัย อยู่ในวัฏสงสารนี้ ที่พร้อมจะเข้ามา เข้ามาเยือนทุกคนอยู่เสมอ ให้ทุกข์ ให้พลัดพรากจาก ให้ทรมานกาย ทรมานใจ ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน อย่าเอาเรื่องในอดีต หรืออนาคต ความหวาดกลัว กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว หรือกำลังจะเข้ามา ทำให้ตนเป็นทุกข์เลย วิธีเดียว ที่จะทำให้ลูก พ้นทุกข์ได้ก็คือ ตั้งสติให้มั่น พิจารณา ถึงความไม่เที่ยงแท้ ของสรรพสิ่งทั้งหลาย ยอมรับความเป็นจริง ฝึกฝนจิตของตน ให้อยู่เหนือ สิ่งต่างๆทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ค่อยๆฝึกไป ความทุกข์ของลูก ก็จะจางหาย เพราะว่าความ รู้แจ้งเกิดขึ้นแล้ว ในจิตใจของลูก เข้าใจกฎแห่งกรรม เข้าใจกฎของความไม่เที่ยงแท้ ที่คลุมจักรวาลวัฏสงสารนี้ไว้ ลูกก็จะคลาย จากความทุกข์ได้ โยมวันเพ็ญเอ่ย ไม่มีทางหรอกลูก ที่เรานั้นจะพ้นทุกข์ได้ นอกจากการประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจัง เพราะว่าเรายังคงถูก เชื้อกิเลสและตัณหา ความลุ่มหลงยึดติด ความทุกข์ต่างๆรุมล้อมอยู่ จนทำให้มีแต่เพลิงไฟแผดเผา ความรัก ความโลภ ความโกรธ และความลุ่มหลง สิ่งเหล่านี้ ยังคงลุมล้อมอยู่ ลูกเอ๋ย จงทำตนให้สว่าง ให้เบาบางจากสิ่งเหล่านี้ แล้วลูกก็จะมองเห็นความเป็นจริง ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง คำว่าชีวิตของทุกคน ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง การเกิดทุกสิ่งและทุกอย่างขึ้น จะเข้าใจกรรมของตน กรรมของบุคคลผู้อื่น ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ลูกก็จะสามารถ เข้าใจทำใจยอมรับได้ ความทุกข์ก็จะคลาย หายไป ลูกเอ๋ย คนที่เรารัก หรือคนที่รักเรา คนที่อยู่ในความดูแลของเรา หรือว่าอยู่ในความ ดูแล ของพ่อแม่เช่นเรา ที่ก็อยู่ในความดูแลของพ่อแม่ เราทุกคนต่างก็ต้องเป็นไปตามเหตุ เหตุของตนที่จะเป็นไป และเหตุที่เป็นไปนั้น ก็ล้วนแล้วแต่มาจากกรรม ของแต่ละคน ลองพิจารณาดูให้ดีเถิดลูก เมื่อครั้งที่ลูกของเธอนั้น ยังมีชีวิตอยู่ เวลาที่เธอบอก เธอสอน ตักเตือน ไม่ให้เขาไปทำในสิ่งที่ไม่ดี หรือไม่ให้เขาทำบางอย่าง ที่เธอ ดูแล้วไม่ถูกต้อง เธอห้ามเขาได้หรือเปล่า เธอยังห้ามเขาไม่ได้เลย เขาก็ยังคงดิ้นรนตามเพื่อน ดิ้นรนทำในสิ่งที่เขาต้องการ ฉะนั้น คนเราทุกคน จะมีกรรมเป็นของของตน ลูกจะไม่สามารถ ทำให้เขาเป็นอย่างที่ลูกอยากให้เป็นได้ และเขาก็จะไม่สามารถ เป็นตาม อย่างที่เขาเองอยากจะให้เป็นด้วย ทุกคนต้องเป็นไป ตามกฎแห่งกรรมทั้งนั้น ฉะนั้น เขาก็เป็นหนึ่งดวงจิต ที่เดินทางมาบนโลกนี้ เพื่อทำหน้าที่ของเขา เมื่อเขาหมดหน้าที่แล้ว เขาก็เปลี่ยนภูมิใหม่ ตามเหตุและปัจจัย ที่เกิดขึ้นกับดวงชะตาของเขา ส่วนลูกนั้น ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เกิดมา ก็เป็นไปตามเหตุและกรรมของตน ที่ต้องมา มีลูกที่มีชะตาชีวิตเช่นนี้ ก็เพราะว่าตน ก็เคยสร้างกรรมเช่นนี้ ไว้กับคนอื่น ทำร้ายลูกของคนอื่น ทำให้คนอื่นเกิดการพลัดพราก ทุกข์ใจเช่นนี้ เลยต้องกลับมาใช้กรรม เช่นนี้เหมือนกัน ฉะนั้นลูกเอ๋ย กรรมคือสิ่งลิขิตชีวิตของทุกคน และมันคือความจริง ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำว่าชีวิต และทุกคนจะค้นพบ หากเป็นคนที่ตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติอย่างแท้จริง จะเจอกับคำตอบ ที่ตนนั้นจะรู้ได้ด้วยตนเอง ลูกเอ๋ย ส่วนคนที่เขาทำกรรมกับลูกของเธอนั้น ย่อมแน่นอนว่า เขาก็จะต้องได้รับกรรมที่เขาก่อเหมือนกัน ไม่ว่าลูกนั้น จะอาฆาตจองเวรเขาหรือไม่ เขาก็ต้องได้รับกรรมที่เขาทำ หากว่าเขา ได้รับการอโหสิกรรมจากลูก ลูกก็ไม่ต้องไปปนเปื้อน ไปพบไปเจอ ไปจมอยู่กับ การทำไม่ดีของเขาอีก เขาก็ต้องชดใช้กรรม ที่เขาก่ออยู่ดี แต่หากว่าลูกนั้น ยังอาฆาตจองเวร กับเขาอยู่ ลูกก็จะยังคง พัวพัน ติดอยู่กับกรรมไม่ดี ที่เขาทำด้วยแรงอาฆาตนั้น ฉะนั้นโยมวันเพ็ญเอ่ย จงตั้งใจปฏิบัติ เพื่อหนุนกำลังของจิต ให้ยอมรับความจริงได้ ให้เข้าใจในกฎแห่งกรรมอย่างชัดเจน แล้วลูกก็จะไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะเรื่องนี้อีกต่อไป ลูกก็จะสามารถ อยู่เหนือความทุกข์เหล่านี้ได้ ด้วยความสุข ที่เข้าใจในทุกอย่างแล้ว และยังเป็นผลกำไรของลูกอีกด้วย ที่เจอปัญหาเช่นนี้ แล้วสามารถนำมาเป็น สิ่งที่ทำให้ตน ก้าวข้าม ความ หลงความโลภความโกรธ ที่ครอบงำตนอยู่ วันเพ็ญเอ่ย จงประพฤติเช่นนี้เถิดลูก แล้วลูกก็จะพ้นทุกข์ได้
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตา ชี้ทางสว่างให้โยมวันเพ็ญเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าค่ะ มีอีกหนึ่งดวงจิตที่เขาก็คอยฟังอยู่เหมือนกัน คือดวงจิตของลูกชาย โยมวันเพ็ญนะเจ้าค่ะ เขาก็คอยฟังอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่า เขาจะนำเอาคำสอนเหล่านี้ไปพิจารณา เพื่อที่จะได้อโหสิกรรมให้กับคนที่ฆ่าเขา เขาจะได้ไปผุดไปเกิด เขาก็สามารถทำได้ใช่ไหมเจ้าคะ หรือว่าต้องใช้วิธีไหน เขาจะได้ รู้ว่าเขาจะทำยังไง เพราะทุกวันนี้เขายังอาฆาตคนที่ฆ่าเขาอยู่ จิตของเขาก็เลยหมั่นไปกระทบ ที่ผู้เป็นแม่ ทำให้ผู้เป็นแม่ไม่สามารถคลายปมนี้ได้ด้วยในเหตุหนึ่งนะเจ้าค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไปผุดไปเกิด หรือไปในภพภูมิที่ดีๆแล้ว เขาก็จะ ไม่กระทบจิตของผู้เป็นแม่ ปมอาฆาตตรงนี้ก็จะได้คลายหายไปนะเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เธอจงให้ชื่อสมมุติ กับผู้ชายที่ถูกฆ่า ดวงจิตดวงนั้นว่า ยมอาทิตย์ ยมอาทิตย์เอ่ย ลูกนั้นเคยทำกรรมกับเขาไว้ บัดนี้จึงต้องกลับมาใช้คืนลูก จากนั้น เหตุที่ลูกต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ก็เป็นเพราะว่าตน เคยทำแบบนี้มา และเพราะว่ามีแรง อาฆาตจองเวร ต่อกรรมที่ไม่ดีนี้ ผูกมัดอยู่ในจิตใจ ของดวงจิตของเขาและลูก ก็เลยยังผูกกรรมกันมา สร้างกรรมสร้างวิบากต่อกันเช่นนี้ ลูกนั้น จงอโหสิกรรมให้กับเขาเถิดลูก เพราะการผูกอาฆาตจองเวรต่อกัน มันไม่ได้ทำให้เขานั้น ต้องชดใช้กรรม หรือการที่อโหสิกรรมให้กับเขา ไม่ได้แปลว่า เขานั้นจะไม่ต้องชดใช้กรรมที่เขาก่อ เพราะว่ากฎแห่งกรรมคุมไว้อยู่แล้วลูก แต่การที่ลูกอาฆาตจองเวรต่อกัน มันจะเป็นเชือก ที่ผูกมัดตัวของลูก ดวงจิตของลูก กับดวงจิตของเขา ผูกเข้าหากัน ไม่ว่าจะภพไหนชาติไหน ก็จะมีเชือกเส้นนั้น ลัดกันเอาไว้ ให้สร้างกรรมแบบนี้ต่อกันไปมา หลายภพชาติ จนกว่าลูกจะคลาย การอาฆาตจองเวร ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงอย่าอาฆาตจองเวรแก่เขาอีกเลย เพราะมันเป็นเพียงแค่เชือก ที่มัดทำให้ลูกนั้นเป็นทุกข์ จมอยู่กับคนที่เขา ทำลายลูก เราเกลียดเขาไม่ใช่หรือ ไม่ชอบเขาไม่ใช่หรือ เขาทำร้ายเราไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเล่า จึงยังเอาตัวไปผูกไว้กับคนที่เราไม่อยากอยู่ด้วย ที่เราเกลียดเขาไม่ชอบเขา ที่เขาทำร้ายเรา ทำไมล่ะลูก จึงเอาเชือกแห่งการอาฆาตจองเวรนั้น ไปผูกเขามัดไว้กับตนทำไม ผูกตนมัดไว้กับเขาทำไม ลูกเอ๋ย จงคลายความอาฆาตทิ้งเสียเถิดลูก จะได้ตัดเชือกเส้นที่ผูกกันและกันเอาไว้ทิ้งไป เขาก็จะไปเป็นตามกรรมของเขาที่ก่อและทำด้วยกฎแห่งกรรม ส่วนลูกอโหสิกรรมแก่เขาแล้ว เชือกแห่งการอาฆาตจองเวร ที่จะผูกมัดลัด ให้จะต้องมาพัวพันกันอีกก็หลุดออกจากกัน ลูกจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่ที่ที่ดีไม่ต้องกลับมาเจอ กับบุคคล ที่ทำร้ายลูกเช่นนี้อีกไง ดีไหม อาทิตย์เอ๋ย
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่เมตตาเจ้าค่ะ แล้วลูกจะนำพาดวงจิตของนายอาทิตย์ไปบำเพ็ญอยู่ในที่บำเพ็ญของดวงจิตที่รอรอบเกิดนะเจ้าค่ะ จะได้ไม่เป็นสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนที่ยังอาฆาตจองเวรคนที่ฆ่าเขาอยู่ ลูกจะพาเขาไป พบกับพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมเพื่อที่จะได้บำเพ็ญกับพระแม่แล้วก็ฟังธรรมชำระ กรรมวิบากชำระความทุกข์ต่างๆเพื่อจะได้มาเกิดใหม่เมื่อมาเกิดใหม่จะได้เกิดในที่ที่ดีมีบุญค้ำหนุนจะได้เข้าถึง พระธรรมคำสอนสั่งและพ้นทุกข์ได้เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์มากๆเจ้าค่ะที่ได้โปรดชี้ทางสว่างให้กับผู้เป็นแม่ และได้ชี้ทางสว่างให้กับผู้เป็นลูกได้คลายปมของการอาฆาตจองเวรของทั้งแม่และลูกในคราวครั้งนี้ให้ดวงจิตทั้งสองดวงนี้พ้นจากความทุกข์ได้เจ้าค่ะ สาธุ